มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้ทองนาคราชเป็นโปรซ่ามีเด็กตกมาโปรซ่ามีเด็กตกมาขณะนี้เท่าแก่น้อยเป็นตัวนำพาสุขเป็นตัวที่สองเสน่ห์ร้อยเอ็ดที่สาม ที่โค้งปลายสามขณะนี้พาสุขเป็นตัวนำเสน่ห์ร้อยเอ็ดเป็นตัวที่สอง ที่โค้งปลายสิบจอกทางตรงขณะนี้ทริปเปิลบอยผ่านนอกมาเป็นตัวนำขณะนี้ทริปเปิลบอยเป็นตัวนำคู่กับเสน่ห์ร้อยเอ็ด ขณะนี้ทริปเปิลบอยเป็นตัวนำเสน่ห์ร้อยเอ็ดเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ทริปเปิลบอยยังเป็นตัวนำเสน่ห์ร้อยเอ็ดเป็นตัวที่สองหนุ่มชาวเขื่อนเป็นตัวที่สามพาสุขเป็นตัวที่สี่
ผลการแข่งในเที่ยวที่หก ทริปเปิลบอยหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดหกสี่วินาทีเสน่ห์ร้อยเอ็ดหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดสี่เจ็ดวินาทีหนุ่มชาวเขื่อนหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดเก้าศูนย์วินาทีม้าลูกตาลหมายเลขหนึ่งกชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสามจุดสองเก้าวินาที